ครับสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นตำแหน่ง CDM นะครับตามคอมเมนต์นี้เลยนะครับนะให้ผมแนะนำเป็นตำแหน่ง CDM นะครับนะก็สำหรับตำแหน่ง CDM จริงๆมันก็มีน้อยแล้วก็มีเอ่อมีไม่เยอะนะครับนะสำหรับตัวที่เก่งๆนะครับนะ อ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเติมแพ็คต่างๆ part ต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแพ็คต่อเนื่องนะครับนะหรือจะเป็นเอ่อ part คาฟูนะครับนะเอ่อ part ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับนะร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ไอ ดี Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับนะราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นตำแหน่ง CDM นะจริงๆแล้วตำแหน่ง CDM นะครับมันมีไม่เยอะนะครับตัวเก่งๆอ่ะมันมีน้อยนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำเป็นการจัดอันดับก็แล้วกันนะครับนะว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับนะจะเก่งหรือเปล่านะครับนะก็จัดมาให้ทั้งหมดสิบอันดับด้วยกันนะครับนะสิบอันดับนะครับสำหรับตำแหน่ง CDM นะครับณตอนนี้เลยนะครับนะตัวถูกๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของโรดี้นะครับนะร่าง ที โอ ที เอส นะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก นะครับนะถูกมากนะครับผมนะราคาต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เอ็ม นะครับผมนะอ่า ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เม็ดแดงนะครับหรือเม็ดส้มนะครับเม็ดส้มก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ็ม ต้นๆนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมนะสำหรับโรดี้อ่ะฝีเท้าแปดสิบสี่นะครับเท้าห้าสิบสี่นะครับผมตัวนี้ก็การตั้งรับนะครับอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับสภาพร่างกายอยู่ที่แปดสิบเก้านะครับ ค่าพลังงานนะครับให้มาสี่ดาวครึ่งนะครับผมนะถ้า skill ก็สามดาวนะครับผมคุณสมบัตินะครับส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลนะครับ playmaker work rate เป็นกลางสูงครับถ้า skill ก็ตวัดชิงในส้นนะครับ สำหรับโรดี้นะครับผมนะถ้าถามว่าจะให้อัพอะไรนะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็นร่างกายหรือตั้งรับก็ได้นะครับนะได้ทั้งสองอย่างนะสำหรับโรดี้นะครับผมนะอ่า ตัวต่อไปนะครับยาย่าตูเร่นะครับผมนะตัวนี้ก็ยังเก่งแล้วก็ยังใช้ได้ดีนะครับนะเล่นง่ายเล่นดีด้วยนะครับผมนะราคาก็ต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ด เอ็ม นะครับผมนะ เม็ดแดงนะครับราคาเท่าไหร่นะครับนะต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เอ็ม นะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เอ็ม นะสำหรับยาย่าตูเร่นะครับผมนะ ฝีเท้า แปดสิบสี่ นะครับ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ ตัวนี้การตั้งรับอยู่ที่ เก้าสิบห้า ค่าพลังงานนะครับ ห้า ดาวเต็ม ถ้า skill ก็ สี่ ดาวนะครับ คุณสมบัติครับ ยิงปั่นโค้งเหนือชั้น ยิงประตูแต่ที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยครับ work rate เป็นกลางสูงนะครับ ถ้า skill ก็เป็นรูเรตนะครับนะ ยาย่าตูเล่นะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพเป็นร่างกายนะครับนะ สภาพร่างกายได้เลยนะครับนะ เพราะว่า เขาเป็นเหมือน ซี ดี เอ็ม ที่เล่น ซี เอ็ม ได้แบบสบายๆนะครับผมนะ ก็อัพเป็นร่างกายนะ โรดี้นะครับนะร่าง U T O T Y นะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมนะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแบบสบายๆเลยนะครับผมนะ ฝีเท้า แปดสิบสี่ นะครับผมนะ การตั้งรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย สภาพร่างกาย เก้าสิบสอง นะครับ เท้า ห้าสิบสี่ เนาะ อ่าค่าพลังงานนะครับให้มา สี่ ดาวครึ่ง ถ้า skill ก็ สี่ ดาวเหมือนเดิมนะครับ คุณสมบัติครับ ร่างกายแข็งแกร่ง ส่งลูกไกล ยิงประตูที่ไกลนะครับ work rate เป็นกลางสูง ถ้า skill ก็ ตวัดชิงได้ส้นนะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้อัพเป็นร่างกายนะครับสำหรับโรดี้เนาะ ร่างนี้ก็ยังใช้ได้ดีนะครับผมนะ โอเคนะ แต่ถ้าให้ดีก็ต้องเม็ดแดงนะครับ train ให้เต็ม ยี่สิบห้า นะครับผม ตัวต่อไปนะครับร่างยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะดีแคนไรท์นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ราคาก็ถือว่าต่ำอยู่นะ แล้วก็ตัวมันเก่งด้วยนะครับผมนะ อ่า ฝีเท้า แปดสิบแปด นะครับนะ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ การตั้งรับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด สภาพร่างกาย เก้าสิบสาม นะครับผม ค่าพลังงานนะครับให้มา ห้า ดาวเต็มนะครับ ถ้า skill ก็ สาม ดาวนะครับ คุณสมบัติครับ ส่งลูกไกล ยิงประตูที่ไกลนะครับ work rate เป็นกลางสูง ถ้า skill เป็นคลึงบอลนะครับผมนะ ดีแคนไรท์นะครับผม ผมแนะนำว่าอัพเป็นสภาพร่างกายนะครับผมนะ สภาพร่างกายได้เลยนะ หรือจะตั้งรับก็ได้นะครับผมนะ แต่จริงๆแล้วอัพเป็นสภาพร่างกายดีกว่านะ เพราะว่าดีแคนไรท์เขาก็สามารถเล่น ซี เอ็ม ได้เหมือนกันนะครับนะ อ่ะ โอเคนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับโรธามัตเทอุสนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับผม ราคาก็ต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เอ็ม นะครับผมนะ หกสิบเอ็ดจุดห้า เอ็ม นะครับ อ่าเม็ดแดงราคาเท่าไหร่นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เอ็ม สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เอ็ม นะครับผมนะ อ่ะ มัตเทอุสนะครับ ฝีเท้า เก้าสิบเอ็ด นะครับ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ การตั้งรับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด สภาพร่างกาย แปดสิบแปด นะครับ ค่าพลังงานนะครับให้มา ห้า ดาวเต็ม ถ้า skill ก็ สี่ ดาวนะครับนะ คุณสมบัติครับ ร่างกายแข็งแกร่ง เน้น tackle ยิงประตูที่ไกลนะครับ แล้วก็แรงฮึดระลอกสองนะครับผมนะ work rate เป็นสูงสูงนะครับนะสำหรับโรธามาติอุสนะครับ ตัวนี้ก็เล่นง่ายนะครับ ก็คือมันมีท่า skill สี่ดาวนะครับ แล้วก็เท้าห้าสี่มันก็เล่นไม่ได้ยากเลยนะครับผมนะ อ่ะ มันก็สามารถเล่น ซี เอ็ม ได้เหมือนกันนะครับผมนะ อ่ะ ครับมันยืนได้ทั้ง ซี เอ็ม แล้วก็ ซี บี ซี เอ เอ็ม ด้วยนะครับ ซี ดี เอ็ม ก็ยืนได้นะครับนะตรงตำแหน่งด้วยนะครับผมนะ โอเคสำหรับโลธามาติอุสนะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็นร่างกายนะครับหรือการตั้งรับก็ได้นะครับผมนะก็อยู่ที่พี่ๆน้องนะครับเลือกใช้นะครับนะแต่ผมแนะนำว่าร่างกายดีกว่านะครับผมนะมันเลือกใช้ได้หลายแบบนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับมัสเคโลโนนะครับ โอ เวอร์ เก้าสิบเจ็ดนะครับราคาต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบหก เอ็ม นะครับ เม็ดแดงนะครับต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เอ็ม นะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม เอ็ม นะครับผมนะ มัสเคโลโนฝีเท้า เก้าสิบเอ็ด เท้า ห้าสิบสาม นะครับการตั้งรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับสภาพร่างกาย เก้าสิบเจ็ด นะครับผม ค่าพลังงานนะครับ สี่ ดาวครึ่ง ถ้า skill ก็ สาม ดาวนะครับคุณสมบัติครับเน้น tackle ส่งลูกไกลนะครับ work rate เป็นต่ำสูงถ้า skill ก็ตวัดชิงได้ส้นนะครับสำหรับมัสเคโลโนนะครับผมนะอ่ะ ค่าพลังของเขานะครับเน้นไปทางการตั้งรับเป็นหลักเลยนะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็นตั้งรับนะสำหรับมัสเคลาโนตัวนี้ตัดบอลดีมาก เอ ไอ ดีจริงๆนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับโรดี้นะครับนะร่างยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะก็ เหมือนกันนะครับนะทั้งหมดสามร่างเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมนะก็ ถ้าใครชอบร่างไหนก็สามารถจัดร่างนั้นได้เลยนะครับจริงๆมันก็มีหลายร่างหลายตัวเหมือนกันนะ โอเคนะก็สำหรับ โรดี้ผมแนะนำให้อัพเป็นร่างกายนะครับผมนะ โอเคนะครับผมอัพเป็นร่างกาย ตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเปอร์ตี้ผมก็ใช้อยู่นะครับณตอนนี้นะเม็ดแดงราคาอยู่ที่ต่ำสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เอ็ม สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เอ็ม นะครับผมก็ใช้อยู่นะครับเม็ดแดงเปอร์ตี้นะครับ เอ ไอ ดีมากนะครับเข้าบอลดีตัดบอลดีนะครับผมนะดีมากๆนะครับสำหรับเปอร์ตี้เนาะ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับฝีเท้า เก้าสิบสาม นะครับการตั้งรับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า สภาพร่างกาย เก้าสิบเจ็ด เท้า ห้าสิบสาม นะครับผมนะ ค่าพลังของเขานะครับให้มา ห้า ดาวเต็มถ้า skill ก็ สาม ดาวนะครับคุณสมบัติครับยิงประตูจากที่ไกลเล่นเพื่อทีม work rate สูงสูงถ้า skill ก็ตวัดชิงได้ส้นนะครับนะ work rate สูงสูงนะครับเปอร์ตีนี่บอกเลยว่าขึ้นสุดลงสุดนะครับนะช่วยทั้งเกมบุกทั้งเกมรับนะครับผมนะ ก็ ถ้าจะให้แนะนำในการอัพ skill นะครับก็อัพได้ทั้งร่างกายแล้วก็การตั้งรับได้เลยนะสำหรับเปอร์ตีนะครับผมนะอ่ะใครที่ชื่นชอบนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับผมนะกองเต้นะครับนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับนะโอ้โห โอ วี อาร์ สูงสุดเลยนะครับนะสำหรับกองเต้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ราคาก็เริ่มต้นเท่าไหร่นะครับต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เอ็ม นะครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย เอ็ม นะครับผมนะ เม็ดแดงนะครับผมก็ไม่แพงนะครับนะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม ต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด เอ็ม นะครับผมนะสำหรับกองเต้ ฝีเท้า เก้าสิบสาม นะครับ เท้า ห้าสิบสาม นะครับ การตั้งรับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด สภาพร่างกาย เก้าสิบ นะครับ ค่าพลังงานให้มาเท่าไหร่นะครับ สี่ดาวครึ่ง ถ้า skill ก็ สอง ดาวนะครับผม คุณสมบัติครับ แรงฮึดและล็อกสองนะครับ work rate เป็นกลางสูง ถ้า skill ก็ครึ่งบอลนะสำหรับกองเต้นะครับ ผมแนะนำให้อัพเป็นตั้งรับนะครับ อัพเป็นตั้งรับหรือร่างกายนะครับผมนะ ได้ทั้งสองอย่างเหมือนกันนะครับผม แต่จะให้ดีก็ ตั้งรับเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ากองเต้เขาถนัดเกมรับมากกว่านะครับผมนะ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับโรธามัตเทอุสนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับผมนะ มัตเทอุสนะครับ จริงๆแล้วมันก็เล่นได้หลายอย่างนะครับผมนะก็คือมันเล่นง่ายด้วยนะครับ โอ เวอร์ เก้าสิบเก้า นะครับนะ ฝีเท้า เก้าสิบสาม เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ การตั้งรับอยู่ที่ เก้าสิบแปด สภาพร่างกายก็ เก้าสิบสอง นะครับนะ ค่าพลังงานนะครับนะห้าดาวเต็ม ถ้า skill ก็ สี่ ดาวนะครับ คุณสมบัตินะครับนะ ร่างกายแข็งแกร่งใน tackle นะครับ ยิงประตูจากที่ไกลนะครับ work rate สูงๆ ถ้า skill ก็รูเลตนะครับผมนะ โรธามาติอุสนะครับ ก็อัพเป็นร่างกายได้เลยนะครับผมนะ อัพเป็นร่างกายได้เลยนะครับผมอ่ะ โอเคครับ ก็นี่เป็น สิบ อันดับตำแหน่ง CDM ณตอนนี้เลยนะครับ ที่เก่งจริงๆนะ เอ ไอ ดีด้วยนะครับ เล่นง่ายเล่นดีนะครับนะไม่ไม่ว่าจะเป็น Head to Head นะครับ หรือเป็นเอ่อ Manager นะครับผมนะ ใครชื่นชอบตัวไหนก็สามารถจัดได้เลยนะครับ เลือกงบเลือก โอ วี อาร์ ได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมแนะนำตำแหน่งไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะ บอกงบบอกเม็ดกันมาด้วยนะครับนะ อยากได้งบเท่าไหร่เม็ดไหนนะครับผม โอเคนะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ร้าน CookieLand Shop ยินดีให้บริการนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป หรือจะ add ไอ ดี Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับผมนะ ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ